ป้ายยาดอกเบี้ย refinance บ้าน
ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์ค่ะ
มีอยู่จริงนะคะ ณ ตอนนี้นะที่เว็บไซต์ refinn ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท refinn ดอท คอม ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มการ refinance บ้านนะคะ มีอยู่ สอง ธนาคารค่ะ คือธนาคารออมสินและไทยเครดิตนะคะ โดยปกตินะคะ โปรโมชั่นที่มีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์แบบนี้ค่ะ ไม่ค่อยมีในตลาดนะคะ และหายากมาก และตอนนี้เนี่ยเขามีอยู่จริงนะคะ มีความพิเศษยังไง คือปกติเนี่ยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์เนี่ยแปลว่าเขาไม่ได้เก็บดอกเบี้ยในช่วงแรกๆนะคะ เงินที่เราผ่อนต่อเดือนนะคะ สามารถไปลงต้นได้ทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งเป็นเวลาทองของเราในการผ่อนบ้าน ใครอยากให้หนี้ลดฮวบนะคะ ต้องช่วงชิงเวลานี้ก็คือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์เราจะต้องโปะต้นให้มากที่สุด เราจะต้องผ่อนให้มากที่สุด เพื่อทำให้ยอดหนี้ลดลงค่ะ ซึ่งธนาคารออมสินเขามีโปรโมชั่นอยู่ สอง แบบก็คือ คนที่ refinance เป็นคนจดจำนองเอง ดอกเบี้ยเฉลี่ย สาม ปีอยู่ที่ สองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าให้ออมสินออกค่าจดจำนองให้นะคะ ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ซึ่งปกติค่าจดจำนองของการ refinance นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์สมมติว่าเรา refinance บ้าน หนึ่ง ล้านบาท เราก็จะจ่ายค่าจดจำนอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์คือ หมื่น บาทค่ะ ส่วนไทยเครดิตนะคะเขาออกค่าจดจำนองให้นะคะ และให้เราอยู่ในสัญญาของเขา ห้า ปี ดอกเบี้ยเฉลี่ย สาม ปีอยู่ที่ สามจุดศูนย์แปด ซึ่งไม่แย่เลยนะคะ คือดีมากด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าอยู่ตั้ง ห้า ปี แล้วก็ดอกเบี้ยเฉลี่ยประมาณนี้ถือว่าถูกค่ะ ถ้าใครสนใจอยากให้หนี้ลดลงเร็วๆนะคะ โปรนี้คือโอกาสทองมากๆค่ะ ใครลังเลสงสัย เอ้ย เล็งหาช่วงเวลาดีๆในการ refinance นะคะ ช่วงนี้เลยค่ะ โปรนี้เลยนะคะ สนใจสมัครคลิกที่ ดับเบิลยู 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 ดอท refinn ดอท คอม หรือว่ากดผ่านหน้าลิงก์ bio พี่แต้วได้เลยค่ะ